สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับมื้อนี้หมอรวยมาตามแนวทาง แม่ตุ๊นะครับแม่ตุ๊เพิ่นฝันดีฝันว่าถือรางวัลที่หนึ่งนะครับเลี้ยงคนเบิดบ้านนะครับ ได้กินแต่สิ้นแต่ไข่นะครับ แมวน้อยเพิ่นออกลูกนะครับอยู่เฮียนหลังนี้นะครับเราเพิ่นเอามา อยู่น้ำสามมือฝันดีนะครับ พี่น้องฝันได้กินแต่เนี่ยนะครับเอาไปรับชมรับฟังครับว่าแม่ตุ๊เพิ่นให้แนวทางเข้าตัวใดในงวดนี้นะครับไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอ๊ะแม่ตุ๊ขึ้นนี้ข่าวว่าฝันดีแต่ครับ ขึ้นเนี่ย
ฝันว่าถือรางวัลที่หนึ่งคนแล้ว
แหม
ฝันถือรางวัลที่หนึ่งแล้วมาเลี้ยงคนเลี้ยงมีตั้งแต่เลี้ยงจนว่าหมู่ กินไผ เป็นคืออันร้านอาหารนี่แหละเกินเป็นเดินเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะมีแต่ซีนได้บัดนี้
อ่า
มีแต่ซีนแล้วบัดนี้ซุ่มโต๊ะนั่นโต๊ะนี่ปาดมาให้เฮาซีมเบิ่งแม่แซ่บบ่แซ่บบ่กินก็กินแล้ว
อ่า
กินไปน้ำเขาล่ะ กินแล้วก็ย่างไปเบิ่งโต๊ะนั่นโต๊ะนี่แหละยายนั่งไป อันนี้ก็ โอ้ยฝันว่าแม่นว่าฝันเบิดขึ้นน่ะเลยจนว่าหูเมียแม่นอนืมาหลับเลย
อ ม ไมแต่กินลาบกินก้อยแล้วใช่ไหม
กิน แต่ซีนไหม
ซีนนะจ๊ะ
แต่ บ่กินเหล้าน้ำหมูเลย
อืม
โต๊ะใดเอิ้นเขาขนมาขนมาซีนโต๊ะใดเบิดแล้วท่านเขาก็เอิ้นเอาแล้วก็ไปมีผู้เสิร์ฟมีแต่ซีนไหม
อืม
อยากนั่นอยากนี่ซีนหยังเป็นตอนก็มีไหม <laughs> เป็นตอนหมักเหย้าค่ะพี่เอาหมักปาดกินเอาเฮ็ดกินเอาพากันมีเขียงมีหยังแต่ละโต๊ะเด้นี่ บัดสุดท้ายนั่น มี บักแผนล่ะ
อืม
ป่านหน่อยมาเอายายอันฮอตมาที่แผนนะท่านฮอตมาครับว่าท่านเอาเลยเอาเลยยาย บริการเต็มที่เลยว่าท่าน มาก็มากิน มาพากันมากินกิน มีอหย่างขนมากันกินเหลืออยู่สองโต๊ะอันเถอะ
อ่า
สุดท้าย
ครับผม
เหลือสองโต๊ะ ฮะ ก็สิดีตัวได้กินซีนคักปาน <laughs> ได้กินซีนคักปานนั่นไหม
อ่า ขึ้นกันเลี้ยงคนวัด
เลี้ยงคนเบิดแต่ก็ผู้ใดแน่ล่ะมันหลายอันเถอะที่แรกหลายโต๊ะบัดสุดท้ายเหลือสองโต๊ะ
กว้าง อืม ครับ
คนก็หนีไปเหลือสองโต๊ะเท่านั้นล่ะ พอดีย้ายมาหูเมียละวันนี้แม่มันยังดึกอยู่ตัวนี้ว่าท่าน อันนี้นอนก็บ่หลับแล้ววันนี้
ครับ
สิละเล่าจัก บ่แม่นตีหนึ่งกับตีสองนี่ล่ะเว้ยตีสองนี่ล่ะไป
อืม
เอามันคือนั่นแกล้งแท้หูเมียขึ้นไปแม่นเขาอันจักอัน
เพ่งเลย
ร้องเพลงอยู่ทั้งนอกทงพุ่น
อืม
นอกทงอัน เฮียนอัน ได้บัวพุ่นนะ แม่มันนี่วะ แล้วพ่อกูฝันเด็กว่า <laughs> เลยว่าสิ
อ่า
บัดใดมัน นอนเขาก็จัดงานเนาะเขาก็จัดงานอยู่นอกทง
ครับ
มันก็เลยสิ
เป็นเดินอยู่หน้าเท่าป่ะแม่
อยู่เดินหน้าเลย
บ้านหน้ามีบ้านเลยทีแม่
มีบ้านเลขที่ บ้านเลขที่มันก็จะ มีสองหลังเนาะ
ครับ
อันหนึ่ง
ยายอยู่โน่นเทิงโน่นใต้
โน่นเทิงผีโน่นโทษเฮี้ยนบักทรงผี
โอ้หน้าทงนะ
209บ้านเลขที่
209อืม
209แต่ว่า วางอาทิตย์ก่อนนั่นแมวออกลูกเด้
อืม
แมวออกลูกได้น้องแมวออกสี่ตัว
ครับ
สี่ตัวแล้ววันนี้ได้น้องมันสามน้อง
อืม
น้องที่สี่เอาพระท่าน
ได้
หลานสาว
โอ้ร้านผู้ใดได้
อีนาว
หน้าได้แต่เอาคือเอาเป็นวะ
อีนาว จักแล้วมันเอาเป็น
เอาเด็กน้อยก็อยากเอาน้องคนเนาะ
มันขวด <laughs> แมวไหม
เด้อ๋อเราเฮ็ดขอดเอง
ขวดเอง
อ่า
ได้น้องแมวมาให้ ยาสามน้อง
เอามาให้ยายน่ะ
เอามาให้
อืม
น้องแมว
ก็ เป็นดีๆเอาไป สวด ดีแล้วเนาะไปพาไปเรียนให้
อันซี่มันเผือว่าสั่น
อืม
แต่แมวได้สี่ตัว
นั่นเลยที่โตสามน้อง เป็นประตู
เอ้า
นะครับแม่ตู้เพิ่น
เดี๋ยวเด้อ
แม่ตู้รับสับเปิดประตูนะครับให้พี่น้องนะครับเดี๋ยวมาเลยจด ไอ้บ้านเลขที่ให้นะครับ พอดีนะครับแม่ตู้ฟ้ามาเอาอวนนะครับ เขาเจ้าอวนมาส่งแม่ตู้นะครับแม่ตู้ฟ้ามาอวนมาเลยก็เลยนำมา ฮอดเฮียนเลยนะครับเมื่อกี้กำลังสัมภาษณ์กันอยู่ดีๆ นะครับ แม่ตู้ก็ฟ้ามาอวนลงนะครับ เราสัมภาษณ์แม่ตู้กันต่อเลยนะครับ โอ้แสดงว่าอัน น้องแมวออกเสียงเฮียนหลังนี้แล้วยายก็ฝันดีเลย
ฝันดีเลย
นะครับ นี่เรื่องพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นน้องแมวนะครับ หลานได้สาวได้น้อยๆได้เป็นผู้
หลานสาว
เป็นผู้มาให้ไหม
มันเลย มันเป็นทำขอดเอง
คือเห็นเป็นคือจักหาวะ
มันสี่อันที่สี่มันเผลอ
ครับ
เลยได้สามน้อง อันที่สี่เผลอแล้วเอามาให้ยา
ครับ ธรรมดาแสดงว่าแสดงสนุกว่าจักว่าสิน้องแมวแนวดีเลยเนาะ
มันบ่รู้จักแล้ว
แต่ว่านี่จักเอาให้
อันนี้มันรู้จัก
ว่าคือเก่งแท้เน่านะ
มันมาให้
เอาไงว่าแมวนี่คอนลูกเฮียนน่ะส่งเนาะ
คอดอยู่เฮียนอยู่เฮียนเลย
บางน่ะส่งบางที่ย้ายฝันว่าได้ เป็นงานกินตลาดตะก้อยเนาะที่แต่เนี่ยตะไคร่เนาะ
ฝันเมื่อคืนเนี่ยแหละ
เป็นบ้านเลขที่นะครับ ยังบ้านเลขที่209นะแม่ตัวเนาะ
209
209นะครับ แมวนะครับออกลูกอยู่บ้านเลขที่209แล้วแม่ตุ๊ก็ไปฝันเกี่ยว บ้านเกี่ยวโน่นหมองแมวคลอดลูกนะครับแม่ตุ๊ก็เลยโชว์น้องแมวให้เบิ่งนะครับว่าเป็นของดีของทำมาค้าขายของโชคลาภนะครับ แมวนี่คลอดอยู่บ้านเลขที่209แล้วความฝันก็เกี่ยว บองบ้านเลขที่209นะครับเอาเลยกระตัดให้2009แล้วก็29นะครับเนี่ย ตัดประมาณนี้นะครับสามคู่เท่านี้แหละพี่น้องนะครับเรื่องที่บ้าน เรียกว่าธรรมดาว่าอยากได้น้องแมว
บ่แล้ว
<laughs> อันนี้จักปีแล้วแมวหลานเนี่ย
มันบ่แม่นอยู่ม.1ติม.1
มันนึงก็ได้จักว่าแมวน้องแมวดีนี่
จักแล้ว
เก่งเถอะฮะ
มันเฮ็ด
ครับ
ธรรมดาแมวมันก็สิบ่ให้คนเด้น้อง
บ่แม่แมวตัวบคุณเนี่ย
บ่ให้บ่ให้มาง่าย
มันห่วงมันไปเที่ยวคนเนี่ย
บอกมันอยู่ บอกมันอยู่เอามึงคือจังบ่คอมเมนต์ มึงคือบ่คอมเมนต์อันตามเวลาคลอดแมวแมวมันคือมีโทรศัพท์อยู่มันคิดบ่คิดพ่อว่าซั่นคลอดแมวมันเวลามึงคลอดแมวมึงก็ต้อง
เด้อ
บอกมันโอ้ย ลาบ่คิดพ่อว่าซั่น <laughs> ลาบ่คิดพ่อว่าซั่น
มาเสียเวลาเลยเด้อ
เออเอาตั้งแต่งมเอาตั้งแต่น้องแมว บอกเบ้งมันก็เบ้ง ขลอยขลอยออกมาพะนะมันว่า
เด้อ แก้วเลย
แย่ก็บ่เห็นดอกมันเล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังแล้วก็เลย
มีอันให้พี่น้องจะซื้ออยากได้น้ำแม่ปล่อยบ่
ฮะ
แม่ให้บ่
ให้หยัง
หมายถึงว่าเขาอยากซื้อไปใส่บูชาครับมีผู้อยากขอแบ่งแม่แบ่งบ่
บ่ท่านได้แบ่งดอกเพราะว่าท่านได้สิเอาไปเฮ็ดแล้วก็สิให้ลูกนำนะให้ลูกให้เต้านำ
ท่านแบ่งเนาะ ครับครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนได้ยินว่า ได้น้องแม่หนูพึ่งอยู่เด้แต่เก่า
<laughs>
<laughs> ผู้มาค้าขายแม่เขาจะอยู่นั่นดีเด้
แม่น
นะครับหาคนนี่ ราคาเป็นหลายพันเขาจะกระสู
ก็เลย
นี่อันให้พี่น้องจะซื้ออยากได้น้ำแม่ปล่อยบ่
ฮะ
แม่ให้บ่
ให้หยัง
หมายถึงว่าเขาอยากซื้อไปใส่บูชาครับมีผู้อยากขอแบ่งแม่แบ่งบ่
บ่ท่านได้แบ่งดอกเพราะว่าท่านได้สิเอาไปเฮ็ดแล้วก็สิให้ลูกนำนะให้ลูกให้เต้านำ
ท่านแบ่งเนาะ ครับครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนได้ยินว่า ได้น้องแม่หนูพึ่งอยู่เด้แต่เก่า
<laughs>
<laughs> ผู้มาค้าขายแม่เขาจะอยู่นั่นดีเด้
แม่น
นะครับหาคนนี่ ราคาเป็นหลายพันเขาจะกระสูไหมแม่ฮะเดียว แม่เพิ่นปล่อยแม่ว่าได้ให้เนาะ
บ่ทันได้ให้
ไว้ถ่ายลูกให้เต้าเนาะ
แล้วก็ถ่ายรูปให้เต้า
ครับผมขอเลือกกระถามไปก่อนเพื่ออย่าง เดี๋ยวว่า ไก่สิให้ไม่รู้ถามเนาะนะครับ
สิเอาไปเฮ็ดกันเอาไปให้พระเพิ่นสวดเพิ่นหยังให้แล้วก็จังว่าสิ เขาผู้ใดอยากได้ก็ลูก อยากได้ก็ให้มันไปค้าไปขายไปเฮ็ดเอาแนวดีๆนั่นละ
ว่าดีนะครับผู้ใดมีน้องแมวนะครับอยากมีโชคมีลาภอันนี้แมวกับคลอดลูกใส่บ้านหลังนี้นะครับในตู้กับฝันเจียวเลย ฝันเจียวบ้านหลังนี้เนาะบ้านโน้นนี่เนาะแม่เนาะ
นอน
ครับ
ขึ้นฝัน พ่อหลานเอามาให้ละพอน้องแมวมาให้ละก็เลยฝัน
กินอิ่มมาเถอะเด้อแม่
เอ้ยกินหลายคักแต่ซีน นี่แต่ซีนเอา เจ้าของฝันก็ว่าสิได้อันกินแล้วเจ้าของเป็นก็สิได้เลี้ยงเนี่ยว่าเจ้าของถือรางวัลที่หนึ่ง ถือรางวัลที่หนึ่งแค่ตัวใดได้ก็บ่รู้แต่ว่าถือรางวัลที่หนึ่งป้าดกูมีเงินแล้วว่าท่านจังเลี้ยงหมู่เอาว่าสั่น แต่เด็ก ก็บ่ฮู้ว่าเจ้าของถือว่าฝันในฝันนั่นก็เลี้ยงจังคนจังมาบักหลายเต็มเดินหน้าแล้วเนาะ
ครับ
เต็มเดินเลยไหมก็เลยบ่ฮู้ว่าถือว่าถือตัวใดได้ป่ะ
ครับ
ว่าแต่ว่าถือรางวัลที่หนึ่งพะนะ
คือว่าจำมันมีแต่อยูน เงี้ยลูกชายอยู่หั่น
เฮียนลูกชาย
เป็นบ้านเลขที่209เท่านั้นเนาะแม่เนาะ
เฮียนลูกชายก็มันเฮียนลูกสาวบ้านเลขที่224ล่ะ แล้ว
224
บ้านเลขที่เขียวไหม
อ๋อนายเขียวน้อยอยู่ข้างล่างนะครับ
เนี่ย อยู่ทางล่าง
224นะครับ
มันอยู่ทางใต้ผู้หนึ่ง
คนหนึ่งยังเทิงแต่ว่า
อยู่ทางเทิง
แม่จำได้ว่าจัดงานยังเทิงบ่
มัน จัดอยู่ทางเทิงโน่นเทิง
มาเลยก็เลยเอาบ้านเลขที่หลังเดียวนะครับส่วนผู้ใดอยากมักบ้านเลขที่นายเขียวน้อยข้างล่างนะคือ224ก็สามารถซื้อ